สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้นะครับจะนำ secret ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็คือการลดน้ำหนักให้ถูกวิธีฉบับแบงค์ BK นะครับฉบับแบงค์ก็คืออย่างแรกนะครับ หยิบกระดาษ A4 ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนลงไปนะครับว่า เราจะผอมและหุ่นดี นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่นำมาฝากกัน พอเสร็จปุ๊บเราก็นำไปแปะนะครับ ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเจอกับ ข้อความที่เหมือนกันเป็นการปลุกใจให้เราต้องรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องกินน้อยนะ วันนี้เราต้อง งดอาหารที่เป็นของทอดของมันนะ และเราต้องดูแลสุขภาพเราเยอะๆนะนี่นะครับ และส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะเอามาแนะนำนะครับ ก็คือการทานอาหารนะฮะในการเลือกทานนะครับ ให้เลือกทานที่เป็นอาหารที่เป็นประเภทพวกกากใยนะครับ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่อง การทานเนื้อสัตว์นะครับ ก็ให้งดเนื้อสัตว์ที่มีติดมันก็ให้ลดลงนะครับค่อยๆลด ไม่ได้ปรับฮวบเดียวเพื่อจะให้มันลงเลย แต่ค่อยๆปรับนะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังไม่ชินนะครับ พอเวลาที่เรา เขาเรียกอะไรอะน้ำหนักลงพอดีแล้ว เราจะไม่กลับมาอ้วนอีกนี่เองนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆนะครับเคยที่เคยถามนะครับว่า ทานอาหารเสริมโคตรคู่ดีไหมดีเหมือนกันนะครับ อาหารเสริมก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอย่างเสียอย่างหนึ่งคือเปลืองตังค์นะฮะก็ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ เลือกการทานด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้องเป็นอาหารเสริมที่มีอย.ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะทำปฏิกิริยากับร่างกายแล้วบางคนเคยได้ยินว่าเอ้ยทานยาลดน้ำหนักแล้วจะเบลอทานยาลดน้ำหนักแล้วจะแบบเหมือนประสาทระบบประสาทรวนอะไรเงี้ย หลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับ ก็เลือกทานกันแล้วกันนะครับ ที่มีอย.นะฮะแล้วก็มีการในปริมาณที่ไม่เกิน 500 มิลลิกรัมนะครับในส่วนของ L-Carnitine หรือว่าเป็นตัวเผาผลาญไขมันนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับการออกกำลังกายแนะนำให้ออกวันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับ ช่วงนี้แบงก์ก็ไม่ค่อยได้ออกเหมือนกันก็เริ่มบวมๆแล้วเหมือนกันต้องกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องดูแลรักษาร่างกายรักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าจากตอนที่เคยมีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำอะไรยากแล้วก็ลำบากกางเกงก็หาใส่ยากเพราะว่าตอนที่แบงก์น้ำหนักเยอะมากๆเนี่ยก็คือเอวจะประมาณ46นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 36 เพราะมันลงไปเกือบ10 นิ้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ หันมาดูแลแล้วก็ใส่ใจนะครับ ไม่ใช่ว่าคนรูปร่างใหญ่ไม่ดี ไม่ใช่ว่าคนรูปร่างใหญ่จะไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ส่วนหนึ่งคือเป็นการดูแลและรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากอาหารการกินสมัยนี้นะครับ มันไม่เหมือนจากสมัยก่อน เพราะว่าอาหารการกินสมัยนี้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะมีสารเคมีมาในการ ปรุงแต่งหรือสารเคมีในการทำให้สีสันดูน่าทาน หรือว่าจะเป็น ขนาดของ อาหารเหล่านั้นก็ตามนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ย หันมาใส่ใจสุขภาพนะครับและในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับอยากให้ออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับโดยการเน้นแบบวิ่งจ็อกกิ้งนะครับหรือไม่ก็ประมาณว่าเหมือนกับการเขาเรียกอะไรเปิดเพลงแล้วก็โยกเบาๆก็ได้ที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าเฮ้ยเสียซื้อคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะครับในกรณีซื้อคอร์สนั้นเขาเป็นเหมือนกับว่าคนที่จะฟิตหุ่นนะครับเพื่อจะให้เป็นนายแบบหรือจะให้เป็นนางแบบอะไรโดยประมาณนั้นนะครับก็ในส่วนของแบงค์เนี่ยแบงค์ก็จะใช้ในเรื่องของการเต้นหรือเป็นการโยกเบาๆนะครับที่บ้านแบบอย่างเงี้ย แค่นี้แบงค์ใช้ลักษณะของแค่นี้เองนะครับในการที่จะเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายของเรามีการ burn นะครับเพราะว่าพอเราทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะดึงเอาไขมันส่วนเกินของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใต้แขนไม่ว่าจะเป็นตรงเนี้ยใต้ขานะครับมันก็จะเอาไปใช้ได้อย่าง เหมือนเขาใช้หมดนะครับต่อ1วันนะครับส่วนการเลือกทานนะครับให้ลดประเภทพวกแป้งลงนะครับก็ให้ทานวุ้นเส้นหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นทานพวกเนื้อสัตว์เอาแต่ไม่เป็นเนื้อสัตว์ติดมันนะครับหรือกากใยผลไม้หรือทานผลไม้เองนะครับแต่ตัวแบงค์เองเนี่ยยอมรับเลยนะว่าถ้าทานอะไรที่เป็นประมาณว่าเหมือนกับเป็นกากใยเยอะๆแล้วพอบางทีตกดึกเนี่ยจะหิวนะครับก็แนะนำให้ทานหนักๆในมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันก็ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆปรับไปทุกอย่างคือการปรับและคือทุกอย่างคือการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพื่อตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีนะครับก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพกันเยอะๆนะครับและอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ตั้งคำถามกันเข้ามาว่าพี่แบงค์ลดน้ำหนักยังไงนะครับ แถมเคล็ดลับอีกทีนึงแล้วกันนะครับคือเป็นการทำเคล็ดลับคือการทำหน้าเรียวนะครับแล้วก็เคล็ดลับการ เสริมจมูกฉบับแบงค์นะครับมีวิธีนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ นี่คือสันจมูกของเราใช่ไหมครับ อันนี้คือจมูกธรรมชาตินะครับคือหลายๆคนจะถามว่าไปทำมาหรือเปล่าแต่ที่จริงไม่ใช่ครับวิธีการเสริมจมูกของแบงค์คือทำอย่างนี้นะครับแล้วทำปากเป็นรูปตัวโอนะฮะ แล้วลูดลงนะครับเป็นเวลา15 นาทีนะครับทำอย่างนี้แต่อย่าทำแรงนะครับเพราะว่าจมูกของคนเราอย่าลืมนะครับว่าจมูกเป็นอะไรที่มีเส้นเลือดฝอยเยอะมากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า กระดูกส่วนที่อ่อนที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการปรับรูปหน้าเรียวนะครับโดยการทำปากจูหรือการ ดูดปากตัวเองดูดแก้ม ถ้าเรียกว่าดูดปากมันจะดูน่าเกลียดเนาะเอาเป็นว่าดูดแก้มแล้วกันใช้การดูดแก้มนะครับ เหมือนกับโฆษณาล้างหน้าแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับคือการดูดแก้มมันจะทำให้เห็นรูปเชฟของหน้ามากขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้เหมือนกันครับวันละ15 นาทีนะครับอาจจะเห็นผลช้าแต่รับรองว่าได้ผลแน่ๆนะครับ สำหรับคนที่เชื่อนะครับในกรณีแบงค์ขอยกเป็นตัวอย่างแล้วกันเพราะว่า มันเป็นความเชื่อของแบงค์ว่าแบงค์ทำแล้วมันได้ผลนะครับก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ให้กับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกๆคนมี ร่างกายที่สมส่วน แล้วก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย The Secret ลดอ้วน